สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดี
ค่ะ
เปิดไมค์ด้วยนะคะ ทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมเอ่ย
สบายดีค่ะ
สบายดีใช่ไหมคะ เรียนออนไลน์วันแรก ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากค่ะ
ค่ะ
ตื่นเต้นเนาะ ค่ะ เรียนออนไลน์วันแรกนะคะ คาบของครูนะคะ ปกติเราจะเรียนกี่โมงคะ
9 โมงค่ะ
ไม่ใช่แล้วค่ะ
8
แปดครึ่งค่ะ
นักเรียน 8:30นะคะ ค่ะ ครูนะคะ วันนี้เรียนออนไลน์วันแรกนะคะ ครูก็มีกฎด้วยนะคะ ปกติเราเรียนออนไลน์ 8:30นะคะ แต่ว่าครูนะคะ จะให้เวลานักเรียนครึ่งชั่วโมงนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ จะให้นักเรียนทำกิจวัตรประจำวันก่อนนะคะ กฎของครูข้อที่1ก็คือข้อ1นะคะ ก็คือจะให้นักเรียนแปรงฟันอาบน้ำกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าจะให้นักเรียนนะคะ สดชื่นในการเรียนนะคะ เพราะว่าบางคนพอเรียนออนไลน์แล้วจะง่วงนอนบ่นอยากกินข้าวบ้าง เรียนไปครึ่งทางแล้วบ่นกินข้าวบ้าง สิ่งนี้นะคะ ครูไม่อยากได้ยินเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เสียสมาธิเพื่อนนะคะ เวลาเรียนนะคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ หวังว่าอาทิตย์หน้านะคะ เราจะเริ่มกดเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเรียนนะคะ ครูจะถามนักเรียนก่อนว่าคาบก่อนเราเรียนในหัวข้ออะไรคะ
คำควบกล้ำค่ะ
ใช่เลยค่ะ นักเรียนก็พอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าคำควบกล้ำหมายถึงอะไรมีกี่ชนิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคาบนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าการอ่านจับใจความสำคัญ หมายถึงอะไรทราบไหมเอ่ย
ไม่ทราบ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามา เรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดพอยต์ก่อนนะคะ ค่ะ ประเด็นที่เราจะศึกษาวันนี้นะคะ ก็คือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะค่ะ เดี๋ยวคอมครูค้างค่ะนักเรียนแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะนักเรียน ค่ะประเด็นที่เราจะศึกษาวันนี้ก็คือความหมายการอ่านจับใจความสำคัญนะคะแล้วก็2ก็คือลักษณะของใจความสำคัญนะคะ3หลักการอ่านจับใจความสำคัญนั่นเองนะคะต่อมาการอ่านจับใจความสำคัญนักเรียนบอกแล้วใช่ไหมคะว่านักเรียนยังไม่ทราบเดี๋ยวครูจะมา บอกความหมายของการอ่านจับใจความสำคัญนะคะนักเรียนการอ่านจับใจความสำคัญก็คือเป็นการอ่านที่ค้นหาสาระสำคัญของข้อความหรือของหนังสือเล่มนั้นนะคะว่าส่วนใดเป็นส่วนใจความสำคัญที่ผู้เขียนนะคะนำเสนอและส่วนใดเป็นส่วนที่ขยายใจความสำคัญนะคะส่วนที่เป็นใจความสำคัญอาจจะอยู่ช่วงต้นหรือช่วงกลางและช่วงท้ายของใจความสำคัญนั่นเองนะคะนักเรียนแล้วก็ต่อมา ใจความสำคัญนะคะก็เป็นส่วนที่สำคัญของเรื่องนะคะหากไม่มีนะคะจะทำให้ผู้อ่านไม่เข้าใจนะคะนอกนั้นนะคะก็เป็นส่วนขยายซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะนักเรียนหรือบทความเรื่องนึงนะคะอาจจะมีหลายย่อหน้านะคะดังนั้นแต่ละย่อหน้านะคะ แต่ละย่อหน้านะคะ จึงมีใจความสำคัญเพียงใจความเดียวนะคะและอาจจะมีส่วนขยายหลายประเด็นหรือบางข้อความนะคะผู้เขียนนะคะไม่ได้เขียนออกมาเป็นแบบประโยคผู้อ่านนะคะจะต้องจับใจความเองหรือว่าเรียงความหรือว่าเรียบเรียงใจความสำคัญเป็นภาษาของตนเองนะคะนักเรียนต่อมา ใจความรองนะคะก็คือเป็นใจความหรือประโยคที่ขยายความประโยคใจความสำคัญนะคะก็เป็นใจความที่สนับสนุนใจความสำคัญให้ชัดเจนขึ้นนะคะอาจจะเป็นการอธิบายให้รายละเอียดหรือว่าจำกัดความนั่นเองยกตัวอย่างนะคะก็คือเป็นการเปรียบเทียบหรือว่าแสดงเหตุผลนะคะความคิดส่วนที่ไม่ใช่ใจความสำคัญนะคะก็คือเป็นประโยคก็คือเป็นใจความรองนั่นเองนะคะแต่จะช่วยขยายความมากขึ้นหรือว่ารายละเอียดนะคะต่อมา ลักษณะของใจความสำคัญนะคะก็คือเป็นข้อความที่เป็นใจความหลักของข้อความนะคะแต่ละย่อหน้าหากขาดข้อความนี้จะทำให้ผู้อ่านไม่เข้าใจเรื่องที่อ่านนะคะส่วนข้อความที่เป็นส่วนขยายหรือประกอบใจความหลักให้ผู้อ่านเข้าใจชัดเจนนะคะจะเรียกว่าใจความรองหรือว่าใจความขยายนั่นเองใจความสำคัญก็จะปรากฏอยู่ประโยคใดประโยคหนึ่งก็ได้โดยทั่วไปจะปรากฏอยู่ในตอนต้นย่อหน้าแต่บางกรณีอาจจะอยู่ตอนท้ายหรือว่าตอนกลางของย่อหน้าก็ได้นะคะอย่างเช่น อย่างเช่นอะไรคะความรักความเข้าใจคือสายใยของครอบครัวเป็นคำขวัญที่ชนะเลิศการประกวดคำขวัญวันครอบครัวซึ่งรัฐบาลกำหนดในวันที่ 14 เมษายนของทุกปีเป็นวันครอบครัวแห่งชาตินะคะนักเรียนคะ นักเรียนพอจะทราบไหมนักเรียน พอจะทราบไหมคะว่าประโยคใดเป็นประโยชน์ ตอนต้นคะ เปิดไมค์ด้วยนะคะเวลาจะตอบคำถามเราควรเปิดไมค์นะคะนักเรียน
ความรักความเข้าใจค่ะ คือสายใยของครอบครัว
แล้วก็
เป็นความขวัญที่ชนะเลิศการประกวดคำขวัญวันครอบครัว ซึ่งรัฐบาลกำหนดในวันที่ 14 เมษายน ของทุกปี เป็นวันครอบครัวแห่งชาติค่ะ
ค่ะสิ่งที่นักเรียนผู้บอกอ่านเมื่อกี้นะคะถูกต้องแล้วค่ะแต่ว่าส่วนประโยคต้นนะคะประโยคส่วนต้นนะคะก็คือเป็นความรักความเข้าใจคือสายใยของครอบครัวเป็นคำขวัญที่ชนะเลิศการประกวดคำขวัญวันครอบครัวแค่นั้นเองนะคะ ประโยค ส่วนต้นแค่นั้นเองนะคะนักเรียนส่วนที่อื่นนะคะก็เป็นส่วนขยายก็คือเป็นใจความรองค่ะนั่นเองนะคะนักเรียนเข้าใจไหมคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจไหมเอ่ย
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ค่ะต่อมานะคะ ต่อมาเรามารู้จักกับหลักการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญนะคะผู้อ่านจะต้องแยกให้ได้ว่าส่วนใดเป็นใจความหลักและส่วนใดเป็นส่วนขยายนะคะซึ่งจะทำให้ผู้อ่านเข้าใจสารได้ตรงประเด็นนะคะผู้อ่านควรปฏิบัติดังนี้นะคะข้อหนึ่งก็คือให้อ่านหนังสือทั้งเล่มหรือว่าทั้งตอนที่เขากำหนดเลยนะคะอย่าง ละเอียดนะคะในส่วนประกอบของหนังสืออย่างเช่นชื่อเรื่องคำนำสารบัญนะคะ แล้วก็คำชี้แจงนะคะหรือว่าคำนำนะคะการใช้หนังสือถ้ามีประวัติผู้แต่งนะคะเราก็ควรอ่านด้วยนะคะเพราะว่าจะทำให้เรารู้จักภูมิหลังและแนวคิดของผู้อ่านมากผู้เขียนมากขึ้นนะคะ แล้วจะจับใจความของเรื่องได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรทำไมนะคะเราควรอ่านให้ละเอียดนะคะแม้แต่ชื่อเรื่องหรือว่าอะไรคะ หรือว่าคำนำนะคะ ต่อมา ข้อ2นะคะเราจะต้องตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจนว่าเราอ่านเพื่ออะไรแล้วเราต้องตั้งคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องที่อ่านว่าเราอ่าน เนี่ยเราอ่านเพื่ออะไรนะคะนักเรียนอย่างเช่นอ่านเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินหรือว่าอ่านเพื่อค้นหาความรู้นะคะหรืออ่านเพื่อประเทือนปัญญานะคะเราจะต้องตั้งจุดประสงค์ในการอ่านจะทำให้ การอ่านของเรานะคะเข้าใจมากยิ่งขึ้นหรือว่ารวดเร็วขึ้นนะคะข้อที่3ก็คือผู้อ่านควร มีประสบการณ์หรือมีความรู้พื้นฐานในการอ่านด้วยนะคะอย่างเช่น เราต้องเข้าใจความหมายโดยตรงของคำศัพท์ต่างๆหากถ้าเราไม่เข้าใจนะคะเราก็ควรหาหรือว่าค้นหาจากพจนานุกรมนะคะหรือว่าผู้รู้นะคะนักเรียนข้อที่4ก็คือเป็นการทบทวนเนื้อหาหรือว่าประเด็นสำคัญของเรื่องนั้นนะคะเข้าใจโดยตั้งคำถามทบทวนเรื่องที่อ่านแล้วจดจำรายละเอียดนะคะประเด็นที่น่าสนใจแล้วบันทึกเรื่องย่อด้วยภาษาของตนเองนะคะ ต่อมาครูก็มีตัวอย่างนะคะตัวอย่างการอ่านจับใจความสำคัญนะคะเดี๋ยวให้ เฟียนะคะเฟียเด็กหญิงเฟียอ่านนะคะ เปิดไมค์ด้วยค่ะ ทำอะไรอยู่เอ่ย
หมายถึง หนูอะคะ
เดี๋ยวให้ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวให้อ่านประโยคนี้เลยค่ะ
แป๊บนึงค่ะครูพอยเล็กเกินมองไม่เห็น
เห็นไหมคะ
อ่านพอ
ใช่ค่ะอ่านเลยค่ะ
เริ่มตรงที่แมวเป็นสัตว์น่ารักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แมวเป็นสัตว์น่ารักแต่ผมไม่เคยผูกพันด้วยมันน่ารำคาญมากกว่าในสายตาผมแต่เมื่อครั้งเป็นเด็กมาแล้วเห็นแม่เลี้ยงมาแป๊บนึงค่ะเห็นแม่เลี้ยงแมวมาด้วยความรักแบบหลงใหลหาข้าวให้มันกินจับมันขึ้นมาอุ้มเรียกมันด้วยเสียงแบบเอ็นดูทั้งที่ร้องกวนใจ เขาแข้งเขาแข้งเขาขาเกาะเกะกะและเป็นสัตว์เลี้ยงที่ฉวยโอกาสที่แสดงความรักคนเฉพาะเมื่อเวลามันหิวอิ่มแล้วก็ไปหรือไม่ก็นอนหลับเกียจคร้าน เกียจคร้านบ่อยครั้งที่ผมอิจฉาที่คิดว่าแม่รักมันมากกว่าแม่รักแมวมากกว่าผม ค่ะ
ค่ะเก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวครูจะถามเดี๋ยวครูจะสุ่มนะคะครูจะถามใครดีจันทการละกันค่ะ สิ่งที่เพื่อนอ่านเมื่อกี้ ประเด็นไหนคือประเด็นสุดท้ายคะประโยคสุดท้าย ประเด็นไหนเอ่ยใครตอบได้บ้างตอบได้ไหมคะ
บ่อยครั้งที่ผมอิจฉาคิดว่าแม่ รักแมวมากกว่าผมหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะเก่งมากเลยค่ะเก่งแล้วนะคะทุกคนแล้วตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะก็เป็นการอ่านจับใจความสำคัญบทร้อยกรองเองนะคะนักเรียนเดี๋ยวให้ จันทการเหมือนกัน ครูเห็นแมวของหนูแล้วนะคะน่าจะอ่านได้นะคะ
ได้ค่ะ มาจะกล่าวบทไปถึงท้าวยศวิมล ไส ไอสวรรค์ ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ไร้บุตรสุดวงศ์พงศ์พันธุ์ วันหนึ่งนั้นไปเลียบพระนคร ราษฎรร้องว่าให้หาบุตร พระทรง พุทธร้อนจิต ดังพิศร มิได้เสวยทรง สาคร นั่งนอนร้อนใจใช่พอดี ประชาชนจนจิตไม่คิดหวัง ยิ่งประดังพลุกพล่านทั้งกรุงศรี เวทนาเป็นพระยาสมบัติมี มาไร้ที่โอรสยศไกร จึงดำรัสตรัสเล่ามเหสี ถ้วนถี่ชี้แจงแถลงไข เจ้ามาช่วยพี่คิดนะดวงใจ ค้นคว้าหาไปดูตามบุญ บวงสรวงทุก เซ ทุกเวลา รักษาศีลด้วยช่วยอุดหนุน ถ้วนทุกนาง ในให้พร้อมมูล เกลือกบุญของใครได้สร้างมา
ค่ะ ใจความสำคัญนะคะก็เป็นบทละครนอกเรื่องสันทองเองนะคะมาจากพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะตอนท้าวยศวิมลเสด็จเลียบพระนครนะคะได้ พบว่าประชาชนต่างมีความทุกข์ที่พระองค์ไม่มีพระโอรสนะคะทำให้พระองค์นะคะรู้สึกร้อนพระทัยจึงทำให้พระมเหสีและสนมทั้งปวงนะคะช่วยการสวดมนต์รักษาศีลนะคะเพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มีโอกาสสืบราชสมบัตินะคะแก่นเรื่องนี้นะคะแสดงให้ถึงความคิดและความเชื่อของคนไทยนะคะในการให้ความสำคัญแก่ลูกชายนั่นเองนะคะ ค่ะ การอ่านจับใจความสำคัญนะคะทำให้ผู้อ่านนะคะเข้าใจเรื่องที่อ่านได้อย่างรวดเร็วขึ้นและถือเป็นการฝึกกระบวนการทางความคิดนะคะที่จะช่วยให้ผู้อ่านสามารถคิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้นะคะได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะหากผู้อ่านสามารถจับใจความสำคัญในเรื่องอ่านได้ดีนะคะ ย่อมส่งผลให้ผู้อ่านนะคะเข้าใจและเรียนรู้สิ่งนั้นๆนะคะได้รวดเร็วขึ้นนะคะดังนั้นการอ่านจับใจความสำคัญนะคะก็จึงเป็นทักษะพื้นฐานสำคัญที่เราควรฝึกฝนอยู่เสมอนะคะนักเรียนเข้าใจไหมคะใน ในหัวข้อการอ่านจับใจความสำคัญเข้าใจไหมเอ่ย
เข้าใจค่ะ
เข้าใจใช่ไหมคะค่ะถ้าไม่เข้าใจยังไงสามารถถามครูได้นะคะนักเรียน
ได้เลยค่ะ
เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาเจอคาบหน้าต่อนะคะเดี๋ยวคาบหน้าครูจะสอนในเรื่องอะไรเดี๋ยวครูค่อยบอกละกันเนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวหมดเวลาของครูแล้วนะคะเดี๋ยวครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ